ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับคนที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืน เอ เค มังกรสกาชมพูแล้วก็ เอ เอ็ม แปด นะครับแล้วก็หลายๆคนยังจำได้ไหมว่าวันเสาร์นะครับที่พี่ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆคือวันนี้นะครับพี่จะมาแจกด้วยนะครับน้องๆก็คือพี่จะมาเฉลยหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรชนะนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับวันนี้พี่จะมาแจกเพชรหรือว่าสุ่มคอมเมนต์แจกเพชรด้วยนะครับน้องๆเออพี่ก็ได้ไปเลือกมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับน้องๆพี่ก็ได้ไปอ่านดูคอมเมนต์แต่ละคนเนาะแล้วก็พี่ก็ได้เลือกมาหนึ่งคอมเมนต์แล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกให้เขานะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะโซคนที่โชคดีด้วยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับมีเฉลยกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองด้วยนะครับเนาะมาดูนะครับว่าหมายเลขอะไรจะชนะสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆถ้ามีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับพี่ก็จะแจกตัวละครเอล็อกหนึ่งตัวเนาะก็เป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะพี่ก็เลือกมาหนึ่งคอมเมนต์แล้วนะครับน้องๆก็คือแบบว่าอย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับน้องๆพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็น้องคนนี้นะครับน้องๆพี่ได้เลือกมาแล้วนะครับเนาะก็เป็นน้องคนนี้ที่โชคดีไปนะครับก็เขามี ยู ไอ ดี อยู่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้นะครับก็เป็นมูลค่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็คือเป็นผู้โชคดีนั่นเองนะครับน้องๆเออแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับก็คือพี่เติมเพชรหรือว่าสุ่มคอมเมนต์ไปแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้มีเฉลยกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่คอมเมนต์หมายเลขอะไรไว้นะครับน้องๆก็รอรับของได้เลยนะครับเพราะว่ามีแจกในคลิปนั่นเองนะครับน้องๆเออแต่พี่จะทำเป็นตัวใสๆไว้เนาะก็ไม่ต้องกอนะครับน้องๆเพราะว่ากอไปก็อาจจะพลาดหรือว่าไม่เห็นไปเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากเป็นคนโชคดีแบบนี้นะครับน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเนาะทุกคลิปที่พี่อัพลงไปนะครับน้องๆหรือว่าพี่โพสลงไปนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นั่นเองนะครับน้องๆเออแต่ก่อนที่จะไปเอาโค้ดหรือว่าเอาของนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็พี่ขอบอกคร่าวๆไว้นิดนึงนะครับน้องๆก็คือสำหรับสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็คือเป็นหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับน้องๆก็คือหมายเลขหนึ่งชนะนั่นเองนะครับน้องก็เป็นบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนั่นเองนะครับน้องๆเออสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รอรับเพชรอยู่นะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเพราะว่าพี่แจกในคลิปนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ไม่ต้องกอด้วยนะครับเพราะว่ากอไปก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับน้องๆก็คือ สัปดาห์นี้นะครับเป็นหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปแจกบัตร Garena นะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับน้องๆก็แบบว่ากิจกรรมไททันนั่นเองนะครับน้องเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับน้องๆก็คือเกมของเรานะครับมีการอัปเดตด้วยนะครับน้องๆก็คือไป X กับไททันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าเป็นกิจกรรมของไททันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอแนะนำเลยนะครับน้องๆกิจกรรมอะไรก็ช่างนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับไม่ต้องเล่นนะครับน้องๆหรือว่าอย่าเพิ่งเล่นนั่นเองนะครับน้องๆปล่อยมันไปประมาณ สองหรือ สาม วันก่อนนะครับน้องๆเพื่อกิจกรรมบั๊กเหมือนเดิมนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าช่วงนี้กิจกรรมของเรานะครับก็บั๊กเยอะนะครับน้องๆก็เพชรติดลบบ้างอะไรอย่างนั้นนะครับน้องๆเออก็อย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับเนาะกิจกรรมอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่ๆนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ ice wall นะครับน้องๆก็มีเหมือนกันนะครับน้องกิจกรรมก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมนี่นะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมของ S นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นสายฟรีนะครับเนาะก็คือสำหรับสายฟรีนะครับน้องๆก็มีบัตรกรยบัตรเพชรแล้วก็บัตรปืนนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็เป็นบัตร อี โว ด้วยนะครับน้องๆบัตร อี โว นะครับก็สามารถไปสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็ไม่บักแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ก็เล่นง่ายๆนะครับน้องๆก็คือเล่นให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับก็จะได้รับทั้งสี่ใบเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็ลงไปเล่นในเกมนะครับในเกมอะไรก็ได้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นโหมด สี่ วี สี่ หรือว่าโหมดจัดอันดับหรือว่าโหมดธรรมดานะครับน้องๆเออก็จะได้รับทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้สี่บัตรนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ามีแต่บัตรแรๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ได้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมสายฟรีอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็แจก skin ระเบิดเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเล่นเกมใหม่หรือว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับก็คือได้ skin ระเบิดไปแบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าเขาแจก skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของโปรไฟล์นะครับน้องๆแล้วก็ทางด้านของกล่องปืนด้วยนะครับน้องๆก็คือใครที่โชคดีนะครับก็อาจจะได้ถาวรไปเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงได้ถาวรไปแล้วนะครับเนาะใครที่ได้ถาวรหรือว่าเป็นคนโชคดีนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่เห็นหลายคนมากนะครับที่ได้ถาวรนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่เข้าไปดูใน TikTok นะครับแล้วก็เห็นหลายคนมากนะครับที่ได้ถาวรนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็น เอฟ ซี พี่นะครับแล้วก็ได้ถาวรนะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับน้องๆเออว่าได้ถาวรจากกิจกรรมตรงนี้นะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมนะครับก็มีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เล่นเกม Free Fire ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าได้เปรียบเพื่อนๆเลยนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือว่าสายฟรีนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมช่วงนี้ก็ทยอยเข้ามาทีละเล็กนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมไททันนะครับน้องๆมีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีนานแล้วนะครับเนาะก็คือไม่ต้องอธิบายก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็คือใครที่ลงไปคอมเมนต์นะครับก็จะได้รับโค้ดไปเลยนะครับเนาะก็คือโค้ดที่พี่มาแจกนะครับน้องๆก็มี skin ปืน เอ เค มังกรสกาสมพูแล้วก็ เอ็ม แปด นะครับเนาะแต่เป็น skin ปืนเศร้าสามวันนั่นเองนะครับน้องๆไม่ได้ถาวรเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ถาวรก็ รอเอาบัตร Garena ได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้นะครับพี่จะแจกบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนะครับถ้าอยากได้ skin ปืนหรือว่าได้อะไรก็ไปเติมเอาเองนะครับน้องๆแล้วก็เอาไปสุ่มเอาเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็ลงไปเอาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้นะครับเนาะ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนที่พี่จะแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับเนาะหลายๆคนนะครับก็รอช่วงนี้มานะครับน้องๆก็คือมาเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่คอมเมนต์หมายเลขหนึ่งหรือว่าบวกหนึ่งนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับจะได้รับของนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่คอมเมนต์หมายเลขหนึ่งหรือว่าหมายเลขสองนะครับก็รับได้เหมือนกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับน้องๆนี่นะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ไว้ให้แล้วนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เอาไปเติมนะครับแล้วก็เติมได้นะครับก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะดึงคอมเมนต์นะครับน้องๆขึ้นมาให้เพื่อนๆนะครับดูด้วยนะครับเนาะว่าได้จริงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าช่องของพี่นะครับแจกจริงทำจริงนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ได้จากพี่นะครับก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับหลายๆคนนะครับก็ได้ไปแล้วนะครับน้องๆสำหรับบัตร Garena นะครับเนาะแล้วก็กล่องปืนนั่นเองนะครับน้องๆเออสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับน้องๆเพราะว่ามีโค้ดอยู่ใต้คลิปอยู่นะครับเนาะก็ลงเอาไปใส่ได้นะครับน้องๆก็คือเอาไปใส่ได้แล้วก็ในโค้ดที่พี่แจกไปนะครับน้องๆก็มีแต่ skin ปืน rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็มีหลากหลายมากมาย skin ปืนนะครับน้องๆแต่เป็น skin ปืนเศร้านะครับเนาะก็ถือว่าใครที่เล่น Free Fire ยกใหม่ๆหรือว่าใครที่เล่น Free Fire เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับน้องๆก็คือจะได้รับ skin ปืน rare ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่แจกโค้ดแบบนี้นะครับน้องๆทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆงั้นเราไปดูทางด้านของตู้ Lucky Evo บ้างนะครับน้องๆพี่ได้ข่าวมาว่ามีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็เคยมีมาขายแล้วนะครับเนาะแล้วก็เขาเอากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็คือมีกิจกรรมแจกบัตร Evo นะครับน้องๆแล้วก็มีชุดเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆไปรับบัตร Evo ฟรีแล้วก็มาสุ่มตรงนี้นะครับน้องๆเออก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุด Evo แบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีสามสีให้เราเลือกด้วยนะครับน้องๆก็มีสีทองแล้วก็สีดำแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจชุดตัวไหนหรือว่าสนใจสีไหนนะครับน้องๆก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับถ้าสุ่มได้พินเขียวนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ได้แจกของไปแล้วแล้วก็ได้แจกบัตร Garena ไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ได้แจกโค้ดด้วยนะครับเนาะก็คือแจกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแล้วก็อยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็บอกพี่ได้นะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ายิงหัวเนาะแล้วก็ รีวิวซีซั่นหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆพี่ก็จะทำให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากให้พี่ทำกิจกรรมแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็บอกพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็คอมเมนต์มาร่วมกิจกรรมหรือว่าร่วมสนุกกันได้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับพี่ก็ฝากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับให้ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็หรือว่าแชร์คลิปนี้นะครับไปกลุ่มอะไรก็ได้นะครับที่เป็นกลุ่มเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่า หลายๆคนนะครับยังไม่แชร์นั่นเองนะครับน้องๆเออก็ทำผิดกฎนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วพี่ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะหลายๆคนนะครับยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนนั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่ฝากเลยนะครับก็คือฝากให้กดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องก็คือไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย